คุณย่าครับย่าครับ คุณย่าพอรู้จักพนักงานชื่อประสิทธิ์ไหมครับ
รู้ คนชื่อประสิทธิ์ในบริษัทมีเป็นร้อยคน ย่ารู้ทันทีเลย
คือประสิทธิ์คนนี้เนี่ย เขาบอกเขาเกษียณไปหลายปีแล้วครับ แต่แปลกมากตรงที่ ผมไม่ค้นในแฟ้มประวัติพนักงานไม่เจอเขาเลย เขายังบอกนะครับว่า เขาเคยช่วยเหลือคุณย่าเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่ง เมื่อวานเขามาที่ออฟฟิศครับ เขาอยากให้คุณย่าช่วยเหลือเขาเรื่องหนึ่งเขากำลังเดือดร้อนครับ
แกงต้มตุ๋นแล้วล่ะเช้านี้ ว่าแต่ว่าเขาอ้างว่าเขาเคยช่วยเหลืออะไรย่าไหมนะไหนลองบอกมาสิ
เรื่องเกี่ยวกับบริษัทวิวัฒนานนท์ครับ คุณย่าเป็นไรครับมีอะไรไม่ชอบมาพากลครับ
ไม่มีเพียงแต่แก้วชาย่ามันตกลงไปเท่านั้นเดี๋ยวย่าลินใหม่ได้
แสดงว่าคุณย่าไม่รู้จักบริษัทวิวัฒนานนท์ น่าแปลกนะครับนามสกุลอารยาก็วิวัฒนานนท์ คุณย่า
ย่าง่วงแล้ว ขอย่าไปนอนก่อนนะ
หรือคุณย่าจะไม่รู้เรื่องจริงๆดูท่าทางไม่ออกเลย